สวัสดีค่ะน้ำส้มนะคะ ก็ตอนนี้นั่งรอเพื่อนนะคะ ให้เพื่อนพาไปทำตานะคะ น้ำส้มจะไปทำตาครั้งที่2ที่หมอชลธิศนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามน้ำส้มนะคะ คลิปเรื่องศัลยกรรม ตา จมูก คาง แล้วก็หน้าอกน้ำส้มได้อัพไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ตอนนี้นะคะ คิ้ว ขอบตา ปากน้ำส้มไม่ได้ทานะคะ อันนี้เป็นที่สักมานะคะ ก็รายละเอียดก็ไปดูย้อนที่ดูคลิปเก่าๆได้เลยนะ แล้วก็ถ้าน้ำส้มอัพคลิปเนี้ยหลายคนต้องถามแน่เลยว่าทำไมน้ำส้มถึง ไปทำตาอีกทั้งที่ก็ทำมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น แบบที่ทำมานะคะกับWorld Charming นะคะ ที่ทำใหม่เนี่ยก็เพราะว่า น้ำส้มอ่ะ ก่อนหน้านี้น้ำส้มเป็นคนที่ชั้นตาไม่มีเลย แล้วพอทำมาครั้งที่2ก็เป็นแบบนี้นะคะ เอ้ยไม่ทำครั้งที่2อันนี้ทำครั้งแรกก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่น้ำส้มอยากได้ชั้นตาที่มันใหญ่กว่านี้ อันนี้ทำมานานแล้ว พอทำมานานเนี่ย คือเนื้อหนังตาเรามันก็ตกลงมาเข้าใจป่ะ มันก็ทำให้แบบ ชั้นตาจากที่เคยใหญ่ใช่ไหมที่ทำใหม่ๆอ่ะใหญ่ มันก็ กลับมาแบบว่า ไม่ได้ชั้นตาใหญ่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็เป็นเงี้ย แล้วพอถ้าเกิดน้ำส้มยิ่งกรีดอายไลเนอร์นะ ชั้นตาก็หายไปเลยนี่ค่ะ ไม่ได้กรีดอายไลเนอร์นะ ชั้นตายังเหลือกันน้อยนึง เห็นไหม แต่ก็มันก็ถ้าใครชอบแบบว่าลุคแบบ Korea อะไรอย่างนี้ หรือว่าชั้นตาแบบว่า เบาๆนะคะ ก็แนะนำให้ทำที่นี่นะคะ ที่น้ำส้มไปทำนะคะ World Charming นะ ไปดูรายละเอียดคลิปเก่าๆได้นะคะ พูดไปแล้วเรื่องตานะคะ แต่ที่น้ำส้มไปทำใหม่เนี่ย ที่หมอชลธิศเนี่ยน้ำส้มอยากได้ชั้นตาที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ที่ทำไมเลือกทำที่นี่ไม่กลับไปทำที่เก่า เหตุผลก็เพราะว่าจริงๆก็อยากไปทำที่คุณหมอที่ World Charming นะคะ หมอยุทธพงศ์นะคะ แต่ว่าน้ำส้มไม่มีเวลาพักฟื้น เพราะว่าถ้าเป็นแบบกรีดเนี่ย การพักฟื้นมันจะนาน แต่ตอนที่น้ำส้มจะมาทำอันนี้จะเป็นแบบว่าแบบเย็บ1จุดนะคะ ที่จะทำ เนี่ยวันนี้จะไปทำเนี่ย เป็นแบบเย็บ1จุด เพราะว่าโดยส่วนตัวน้ำส้มเองเนี่ย น้ำส้ม ก็คำนวณตัวเองนะคะ ที่ทำที่นี่เพราะว่า น้ำส้มไม่มีเวลาพักฟื้น แล้วก็มีงานต้องถ่ายงานนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องแบบว่า เอาสะดวกรวดเร็วไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูทุกวันนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็ ให้ดูชั้นตาเก่าก่อน before แต่จริงๆเราก็เชียร์ให้ทำที่ World Charming นะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงมาก แล้วก็ ตาก็ถ้าแบบเป็นคนแบบปกติไม่ได้ทำพิตตี้ไม่ได้แบบว่าต้องการความโอเวอร์เหมือนน้ำส้มเนี่ยก็ทำที่นี่ก็โอเคนะ น้ำส้มชอบทำอะไรเวอร์ๆไงแบบว่าชั้นตาเวอร์เวอร์ จมูกโด่งเวอร์หรือว่าอะไรนะ ปากที่ไม่ได้ทำนะ ก็ไม่ได้สวยนะ แต่คนทำไมชอบจะคิดจะทำปากตามน้ำส้มนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราเพื่อนมารับ เดี๋ยวไปแล้ว อันนี้นะคะรูปต่อไปนะคะก็จะเป็นชั้นตาที่น้ำส้มทำกับ World Charming นะคะ จากที่เคยชั้นตาใหญ่พอนานๆไปมันก็ชั้นตาก็จะดูเป็นธรรมชาติเล็กๆนะคะ อย่างที่บอกว่าน้ำส้มชอบกรีดอายไลเนอร์ใหญ่นะคะพอกรีดปุ๊บชั้นตาหายไปเลย เวลาแต่งหน้านะคะ ก็ต้องติดเทปบ้างนะคะ เพื่อให้เวลากรีดอายไลเนอร์หรือว่าทำติดขนตานะคะ จะได้เห็นชั้นตา อันนี้ดูชั้นตาใกล้ๆนะ เนี่ย เห็นชั้นเล็กๆว่า ไอ้ชั้นเล็กๆเนี่ยคือเป็นชั้นตาเก่าของน้ำส้มนะคะ เอาพับมาปุ๊บ นี่ก็เป็นชั้นตาจากหมอยุทธพงศ์ ส่วนฝั่งนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร เดี๋ยวรอดูตาใหม่ของเขานะบ๊ายบายอมวย ฮัลโหล ทำมาแล้วนะคะ อันนี้คือหลังทำเลยขับรถกลับมาเองด้วย นะคะ คุณหมอก็ทำให้แบบว่าขนตางอนด้วยนะ แบบว่ายกขนตางอนนะคะ อันนี้เป็น liner อันนี้นะคะ เป็น liner ที่น้ำส้มสัก อันนี้น้ำส้มไม่ได้แต่งหน้านะคะ คิ้วก็สักมานะคะ ขอบปากก็สักมานะคะ เรื่องศัลยกรรมอื่นๆนี่น้ำส้มได้อัปเดตไปคลิปล่างๆแล้วนะคะ พูดซ้ำๆเพราะว่าคนชอบถามซ้ำๆส้มก็จะยอมพูดซ้ำๆเนี่ยแหละ อันนี้เป็นวันแรกนะ มีรอยสิวนิดหน่อย วันแรกก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวน้ำส้มจะอัปเดตประมาณสัก 3-4 วันแล้วกันนะคะ ตาหวานเยิ้มๆ ปิ๊งๆ รูปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบลืมตาแล้วก็หลับตานะคะนี่น้ำส้มไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ น้ำส้มเย็บแบบ 1 จุดนะคะ ราคาที่ 75,000 บาท ถ้าคนเย็บ 2 จุดนะคะ อยู่ที่ 55,000 ถ้า 3 จุดนะคะ อยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ คุณหมอชลทิศนะคะ ตอนที่คุณหมอทำนะคะก็ เงามันตกอ่ะ คุณหมอก็จะฉีดยาชาให้นะคะ ฉีดยาชาให้2เข็ม 2 เข็มนะคะ รู้สึกเจ็บนิดนิดนึง พอทนได้นะคะ แล้วก็ ตอนก่อนที่ฉีดยาก็ให้กินยาก่อนฆ่าเชื้อนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วคุณหมอก็ใช้เวลาทำประมาณสัก 15 นาทีนะคะ น้ำส้มก็ชอบแบบเดิมนะคะ แบบว่าตาโตหัวตาเปิดนะคะ วันแรกอันนี้คือเพิ่งทำเสร็จเลยนะทำวันนี้นะ เพิ่งทำเสร็จเลยเนี่ย ก็วันต่อๆไปก็คงจะยุบตัวลงไม่ได้ชั้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็คงจะดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องมาว่านะว่าตาเก่าดีอยู่แล้วทำทำไม มันเป็นความพอใจของน้ำส้มนะคะ เป็นส่วนบุคคลนะคะ ก็ใครจะวิจารณ์อะไรน้ำส้มก็ไม่แคร์ไม่สนใจนะ เพราะว่ามันเป็น ตัวของน้ำส้มเองหน้าของน้ำส้มเองตาของน้ำส้มเองนะคะ ก็อยากสวยๆอ่ะ อยากตาหวานๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่คอนแทคนะ น้ำส้มอาจจะอัดหลายรอบมันมึนๆไม่ได้มึนอะไรนะ ขณะที่ทำนะรู้ไหม คือคนอื่นอาจจะไม่หลับนะแต่น้ำส้มอะทำนะก็รู้สึกเจ็บนะแบบเจ็บนิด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 นึงอะแต่ก็อะไรปะน้ำส้มหลับไป <laughs> เป็นคนเหมือนแบบความรู้สึกเหมือนแบบกูมาทำศัลยกรรมนี่เหมือนกูมาเซเว่นเลยเนาะ แบบ ชิลมากเลยชิลมากๆเลย คิดว่า ถ้าแบบแต่งหน้าใส่คอนแทคติดขนตาเนี่ยจะสวยเด้งหวานเยิ้มยิ่งกว่านี้นะคะไงก็รอติดตามน้ำส้มนะคะช่วงนี้ก็ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนพักผ่อนแล้ว เนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าทำที่เนี่ยเพราะว่าต้องการให้แบบว่า หายเร็วเพราะว่าเดี๋ยวน้ำส้มมันต้องมีถ่ายงานอะไรหรือว่าอะไรนะคะไม่สามารถพักฟื้นเหมือนตอนที่ทำที่ World Charming ได้นะคะเป็นเดือนๆนะคะก็อาศัยแบบว่ารวบรัดแบบเร็วๆนะคะเดี๋ยวก็ งานต่อไปที่น้ำส้มต้องทำอีกก็คือ ไปผ่าฟันคุดอะยังไม่ได้ผ่าเลยตอนนั้นจะไปผ่าหมอเลื่อนอีกไง2 ครั้งแล้วหมอเลื่อน2 ครั้งแล้วไม่ได้ไปผ่าฟันคุดผ่าฟันคุดดึงฟันให้เสร็จเรียบร้อยจะพาไปทำหน้าเรียวใครที่รอคลิปว่าหน้าเรียวลดแก้มนู่นนี่นั่นนะรอก่อนใจเย็นๆใจเย็นนะน้ำส้มไม่ลืมไม่ลืมแต่ว่า บางทีมันหลายอย่างซับซ้อนกับชีวิตนี้ก็ต้องค่อยๆเคลียร์ไปนะไปนะบ๊ายบาย สวยไหม หวานไหมนี่ขนาดไม่ใส่คอนแทคเลยนะเนี่ยชอบให้ไปเลย10 คะแนนแต่ราคาแพงโหด10 คะแนนบ๊ายบาย